พี่นิดนะคะ จะเอาเคล็ดลับในการสวดคาถาเงินล้านมาให้นะคะ อันดับแรกอ่ะ เราสวดเนี่ยให้เราลดความอยากให้เรารู้สึกว่าเงินล้านอยู่ในสมองของเราเรียบร้อยแล้วนะ แล้วที่เหลือเราก็ไปลงมือทำงานอะไรก็ได้ ที่มันทำให้เรารวยได้ค่ะทุกคนคะ แล้วเราก็เก็บเงินเนาะไปลงทุนได้ตัวอย่างเช่น ตัวเราเองเนี่ยก็ขายสบู่ล้างหน้านะ ปัจจุบันนี้รับตัวแทนจำนวนมาก ใครที่อยากจะเป็น dealer ติดตัวเราเราก็รับนะคะ เปิดใครที่พร้อมทำพร้อมเรียนรู้ เอาแค่ตัวและหัวใจมามีคอร์สให้เรียนรู้ฟรีแล้วก็ทำได้จริง ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีรายได้เยอะ ตั้งแต่หลักแสนยันหลักล้าน มาคุยกันกับพี่นิดแล้วก็ปรึกษากันได้ค่ะ แล้วไม่พอการสวดคาถาเงินล้านหนึ่งแหละต้องทำดีทำบุญ เอาที่ทุกคนพอแล้วแต่ทุกคนจะทำเท่าไหร่นะ ต่อมามีสัจจาวาจา เวลาทำบุญก็อุทิศส่วนกุศลให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือวันนี้ยังไม่ได้ทำบุญที่ไหน แต่ว่าเรามีบุญเก่าอยู่ค่ะ ให้เราเบิกบุญมาใช้ค่ะนะ บอกตัวเองว่าบุญกุศลใดๆที่ข้าพเจ้าเคยทำมาตั้งแต่ภพชาติใดๆ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงภพชาตินี้ ขอให้ผลบุญนี้ ผลบุญในที่ข้าพเจ้าเคยทำมาเนี่ยแบ่งให้หลวงหลวงตาฤาษีลิงดำ ขอบคุณหลวงตาฤาษีลิงดำรักนะคะ ที่หลวงตาทำให้หนูมาเจอคาถาเงินล้าน หนูจะตั้งใจสวดแล้วก็ขยันทำงาน แล้วก็จะตั้งใจเก็บ การทำช่อง YouTube ในการแบ่งปันช่วยเหลือผู้คนในครั้งนี้ ขอให้เกิดปาฏิหาริย์กับตัวหนู แล้วก็ผู้คน ขอให้คนเหล่านี้เขาเอาไปใช้เขาเอาไปสวด แล้วทำให้ชีวิตพวกเขาเหลือเหลือทำดีทำบุญแล้วก็ร่ำรวยขึ้น มีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ แล้วก็ขอให้คนเหล่านี้เอาเงินมาร่วมทำบุญในการพิมพ์สมุดธรรมะแจกช่วยเหลือผู้คนหรือว่ามาร่วมกันสร้างบุญกุศลบำรุงพระพุทธศาสนากับข้าพเจ้าด้วยเถิดแล้วเวลาเราเจออุปสรรคอะไรยกตัวอย่างเช่นการค้าการขายทั่วไปอย่างนี้ใช่ไหมหนึ่งล่ะ คิดดีพูดดีทำดีไม่บ่น ต่อให้สถานการณ์มันอาจจะไม่อำนวยความสะดวกสบายให้เรา แต่ให้เราคิดบวกอยู่ตลอดเวลา เชื่อหรือไม่ว่าของคุณจะขายดีอ่ะเหนือมนุษย์เลย อ่ะ แล้วคุณจะมีเงินเก็บมากขึ้นจากที่แบบว่าเฮ้ยไม่เคยแบบมีเงินเหลือเก็บเลยเราอยู่ดีๆก็มีเงินเก็บอ่ะ แล้วไม่พอจะมีคนหยิบยื่นเอาเงินมาให้คุณช่วยเหลือคุณในยามที่คุณเดือดร้อน แล้วคุณไม่มีตังค์ เชื่อหรือไม่คุณจะหาทางหาตังค์ได้แบบ มีทางหาตังค์อ่ะ คือนี่แหละเจตนาของพี่นี่คือหนึ่งล่ะ มาแบ่งปันฟรีๆไม่ได้อยากได้อะไรทุกคนหรอก แต่เราคืออยากเราอยากทำบุญไง เราจะแจกสมุดธรรมะ อยากจะให้ทุกคนลอง อย่า อย่าขี้เกียจสวดอ่ะ สวดเถอะ ปกติเราอ่ะจะคิดลบพูดลบ รู้สึกลบๆกับชีวิตมาทั้งชีวิตแล้ว แต่พอวันนี้เรามาคิดดีพูดดีทำดีแล้ว มันจะทำให้เงินเราเหลือเฟือ ก็อยากจะให้เพื่อนๆน่ะ ลองสวดดูไม่เสียหาย เหมือนพี่ที่เคยนะ ขี้เกียจสวดนะคะ ทุกวันนี้ไม่เอาแล้ว ไม่ขี้เกียจแล้ว หนึ่งล่ะ เราจะมีอารมณ์ดีขึ้น เราจะมีสติมากขึ้น เราจะมีความสุข ก็พี่นี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มากดติดตามให้ แล้วก็มาดูช่องให้นะ ก็หวังว่าทุกคนจะเกิดปาฏิหาริย์ในการสวดคาถานะคะ คาถานี้อ่ะ ไปเปิดเจอตรงไหนก็มีช่องนั้นมาแผ่บารมีหลวงตาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แต่สิ่งสำคัญเลย ถ้าสมมติว่าเราหาเงินมาได้ พี่นิดแนะนำนะ ให้เก็บเงินไว้ เก็บไว้ไปลงทุน ขายสินค้าออนไลน์ เราอยากจะให้ทุกคนฝึกการเป็นผู้นำ การเป็นพ่อค้าแม่ขาย เราจะได้ได้ตังค์เยอะ เราจะเป็นแต่คนซื้อ อ่ะ พี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ให้ยิ้มให้หัวเราะให้มีความสุขนะคะ ทุกคน เออ นะ เพื่ออนาคตของเรากันค่ะ